ครับกราบสวัสดีช่วงแรกของวันที่ 14 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567กราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101และกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับก่อนอื่น ก็ต้องขอนำเรียนพ่อแม่พี่น้องว่าคลิปนี้ก็สิมา ตอบคำถาม FC ที่เราเม่นมาถามว่าโดยปกติ นายฮ้อยรับซื้องัวกิโลละจักบาทครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ อันนี้ จริงเท็จประการใด ก็ต้องกราบขออภัยไปก่อนนะครับพี่น้องครับ อันนี้ข้อมูลอ้างอิง โดยแถวบ้านครับพี่น้องครับ ซื้อกัน งัวเนื้อนะครับพี่น้องครับงัวเนื้องัวอ้วนเขายังซื้อ โดยงัวทั่วไปงัวโค้งงัวแม่ลูกงัวหยังเพิ่นบ่ซื้อเป็นกิโลหรอกครับส่วนมากเพิ่นสิซื้อ งัวอ้วนล่ะไปครับพี่น้องครับ กะ อยู่แถวนี้ก็สิประมาณ57 บาทถึง65 บาท แล้วแต่ชนิดงัว ถ้าบราห์มันก็สิถูกกระดูกไงประมาณนี้ครับ ชาโลเล่ไทยจังซี่ก็สิแพงกันไปจักหน่อยต้องเบิ่งความอ้วนเด้ครับพี่น้องครับ ต้องเบิ่งความอ้วนทั้งนั้นทั้งนี้บ่แม่นว่า เป็นตัวงัวก็ไปสั่งได้เลยครับทั้งนี้เขาสิเบิ่งเนื้อเบิ่งหยังนำครับพี่น้องครับ เราไก่ย่าง ถ้าขายเป็นกิโลกรัมนี่ ผู้ที่ ลำบากที่สุดก็เกษตรกรล่ะครับพี่น้องครับ อันนี้จากใจเว้าจากใจครับพี่น้องครับเว้าแบบบ่เปรียบซึ่งกันและกันครับ นี่ครับสมมุติเนาะ ถ้าสิขายเป็นกิโลนี่ครับ มันสิได้จักบาทนี่ครับพี่น้องครับถ้าสิขายเป็นกิโลครับ อันนี้เว้ากันตามความเป็นจริงครับ งัวแม่ลูกส่วนมากเขาบ่ขายเป็นกิโลหรอกครับพี่น้องครับ ส่วนมากมีแต่งัวเนื้อนะครับพี่น้องครับงัวเนื้อ สิสั่งกันเป็นกิโล แต่ว่าทั้งบ้านของผมนี่ หลักๆนี่มีแต่ตกลงราคากันล่ะครับพี่น้องครับที่ว่านายฮ้อยซื้อทั่วไปน้อยหรอกครับสิซื้อเป็นกิโลครับนอกจาก นายห้างใหญ่ครับเพิ่นยังสิซื้อเป็นกิโลครับพี่น้องครับ การซื้อเป็น กิโลนี่ก็บ่แม่นว่า คนทั่วไปสิขนไปขายได้เนาะครับพี่น้องครับ นอกเหนือจาก สิมีสนามนายสนามเพิ่นรับซื้อไว้ประมาณนี้ไหมครับพี่น้องครับ เพราะว่าอยู่แถว บ้านนี่ส่วนมากก็เป็นสหกรณ์โคขุน เพิ่นสิจับกันปีละเทียโดยประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับบ่แม่นว่าคือจะขายขายได้เลยครับ งวดสั่งกิโลเนาะเพิ่นขุนให้ได้เนื้อให้ได้น้ำหนัก ให้ได้เกณฑ์มาตรฐานของเพิ่นแหละครับพี่น้องครับ นี่ครับบ่แม่นว่าสิขายได้เลยครับ ฝากเป็นแนวทางครับพี่น้องครับ เพราะว่า อันนี้ก็ความรู้เบื้องต้นที่ผมทราบมากอะเท่านี้แหละครับพี่น้องครับตอบอีหยัง ไปหลายมากกว่านี้บ่ได้เดี๋ยวข้อมูลสิบิดเบือนครับพี่น้องครับ ถ้าหลักๆแล้ว เฮามีงัวอยู่แล้วช่วงนี้นี่ ถ้าผู้ใดอยากเลี้ยงนี่ก็ เป็นตาซื้อเขาไปเลี้ยงครับพี่น้องครับเพราะว่างัวยังบ่แพง งัวยังถืออยู่ครับ เพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วง ใส่หนี้ธ.ก.ส.พ่อแม่พี่น้องผู้มีงัวแล้วเพิ่นก็ เอามาขายเพื่อไปใส่หนี้ธ.ก.ส.ครับสิถือสิแพงเพิ่นก็ขายครับผู้เพิ่นเคยเลี้ยงเพิ่นบ่ได้ตีว่าราคาถือราคาแพงหรอกครับ คือว่าขายตามกลไกของการตลาดนะครับพี่น้องครับผู้เพิ่นเลี้ยงอยู่แล้วเด้เพิ่นสิเข้าใจครับ เพราะว่ายามมันแพงเพิ่นก็ขายได้แพงครับยามมันถูกเพิ่นก็ขายถูกประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ถูกก็บ่แม่นว่าถูกน่าเกลียดหรอกครับพี่น้องครับ ถูกก็พออยู่ครับ ถ้าในความคิดผมตัวนี้เนาะครับพี่น้องครับ อันนี้ความคิดส่วนตัว ผิดถูกประการใดต้อง กราบขออภัยครับ ผมว่างัวมันพอดีครับ ในยุคปัจจุบันพอดีแบบใดบอกแบบว่า มันคุ้มค่าเงินเงินมันมีค่าไหมครับพี่น้องครับ ตั้งแต่กี้เนาะอันนี้เปรียบตัวหัวโล้นผมนี่ ตั้งแต่กี้ตัวนี้ 7-8 หมื่นบ่เอาก็ได้เนาะตั้งแต่งัวแดงแพงๆนะครับพี่น้องครับแม่นายแม่งัวทรงนี่แบบนี้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวนี้มันก็ตามยุคตามสมัยมันลดลงมาครึ่งต่อครึ่งประมาณนี้ ผมว่ามันคุ้มค่าเงินบาทเท่าไหมครับคุ้มค่าเงินที่เราลงทุนครับ ผมในจุดของผมผมมองแบบนี้ครับ ว่าในยุคสมัยนี้งัวมัน พอซื้อพอขายมันคุ้มค่าเงิน คือว่าตะกี้ มันก็ดีดอก ขายได้แพงแต่ว่า ผมว่าบางทีมันก็บ่คุ้มค่าเงินนะงัวตัวน้อยๆมันก็แพงสิไหมครับพี่น้องครับ อันนี้ผมบอกแบบบ่เปรียบผู้บริโภคครับบ่แบบเป็นกลางครับถึงผมสิเป็นพ่อค้ากะยาครับพี่น้องครับอันนี้บอกตามความเป็นจริงเนาะครับ นี่ครับฝากไว้เลยครับพี่น้องครับ ฝากติดตามทาง ช่อง YouTube ช่อง Uc พระโคซิ่ง101ก็มีงัวมาลงเรื่อยๆส่วนมากก็บ่ได้ถ่ายทำคอนเทนต์ครับพี่น้องครับ ถ่ายจริงลงจริง บ่มีบท บ่มีตัดต่อครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดคอนเทนต์ครับพี่น้องครับหลักๆก็ถ่าย ตั้งแต่งัว ที่ทางช่องนำลงมาขาย กับงัวลูกคอกประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ